ชีวิตของคนเราไม่ได้ถูกกำหนดจากจุดเริ่มต้น แต่ถูกกำหนดจากการไม่ยอมแพ้ระหว่างทาง ชายคนหนึ่ง เริ่มต้นจากหมู่บ้านเล็กๆ ในออสเตรีย ไม่มีเงิน พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ และไม่มีใครเชื่อว่าเขาจะไปได้ไกล แต่วันนี้ โลกเรียกเขาว่า อาร์โนลด์ ชวาร์เซเน็กเกอร์ ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแรงที่สุด แต่เพราะเขาเชื่อในตัวเองมากกว่าที่โลกเคยเชื่อในเขา อาร์โนเคยกล่าวไว้ว่า ความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากการชนะ แต่มาจากการต่อสู้กับความยากลำบากและไม่ยอมแพ้ ชีวิตไม่ได้สร้างเราจากวันที่ทุกอย่างราบรื่น แต่สร้างเราจากวันที่เราเจ็บ วันที่เราล้ม และวันที่เราอยากเลิกมากที่สุด คนที่แข็งแกร่งจริง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยแพ้ แต่คือคนที่แพ้แล้วยังเลือกจะลุกขึ้นอีกครั้ง เมื่ออาโนยังเป็นวัยรุ่น เขามีความฝันที่ใหญ่เกินกว่าคนรอบตัวจะเข้าใจ เขาฝันอยากเป็นนักเพาะกายระดับโลก อยากเป็นดาราฮอลลีวูด และอยากเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง หลายคนบอกเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เขาเลือกจะเชื่อคำพูดหนึ่งแทน ถ้าคุณไม่มีวิสัยทัศน์ คุณจะกลายเป็นเหยื่อของสถานการณ์ คนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่เก่ง แต่ล้มเหลวเพราะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร วิสัยทัศน์คือภาพในใจที่ชัดเจน แม้โลกภายนอกแต่ยังมืดมน อาโนเคยถูกหัวเราะเพราะสำเนียงภาษาอังกฤษของเขา ถูกปฏิเสธบท ถูกมองว่าไม่เหมาะกับวงการบันเทิง แต่เขาไม่เคยหยุด เพราะเขาเชื่อว่า อย่าฟังเสียงคนที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ จงฟังเสียงในใจที่บอกว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ เสียงรอบตัวอาจดัง อาจเจ็บ อาจทำให้เราสงสัยในตัวเอง แต่เสียงเดียวที่สำคัญที่สุด คือเสียงที่บอกให้เราก้าวต่อไป แม้จะยังไม่เห็นปลายทาง ความสำเร็จของอาโนไม่ได้มาเพราะโชค แต่มาจากวินัย เขาเคยพูดไว้ว่า ความสำเร็จไม่มีทางลัด มีแต่ความพยายามที่คนอื่นไม่เห็น เบื้องหลังร่างกายที่แข็งแกร่ง คือการฝึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันที่เหนื่อย วันที่เจ็บ วันที่ไม่มีใครปรบมือ ชีวิตก็เช่นกัน ไม่มีใครเห็นความพยายามของคุณทั้งหมด แต่ผลลัพธ์จะเป็นคนพูดแทนคุณเอง อาโนยังสอนเราอีกว่า คุณต้องคิดการใหญ่ เพราะถ้าจะล้มก็ล้มจากความฝันที่ยิ่งใหญ่ การฝันเล็กไม่ได้ทำให้ชีวิตปลอดภัยกว่า แต่การฝันใหญ่อาจทำให้ชีวิตมีความหมายมากกว่า บางครั้งเราไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่กลัวสายตาของคนอื่น แต่สุดท้ายแล้ว คนที่ต้องใช้ชีวิตไม่ใช่พวกเขา คือคุณ หนึ่งในคำพูดที่ทรงพลังที่สุดของเขาคือ วินัยคือสะพานที่เชื่อมระหว่างเป้าหมายกับความสำเร็จ แรงบันดาลใจอาจหายไปในวันที่เหนื่อย แต่ถ้าคุณมีวินัย คุณจะยังเดินต่อ แม้วันที่ไม่มีแรงใจ วินัยคือการทำในวันที่ไม่อยากทำ เพราะคุณเคารพความฝันของตัวเอง ก่อนจบ อาโนฝากบทเรียนชีวิตไว้ว่า อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จงเปรียบเทียบกับตัวคุณเมื่อวาน คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด แค่ดีกว่าเมื่อวานก็เพียงพอแล้ว ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่เป็นการเดินทางเพื่อเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น